หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเค มาครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตมาเปิดหาเกียร์จันทราสักหน่อยแล้วกัน <laughs> อ่าหลังจากที่เออ คลิปวิดีโอเรามันไฟล์เสียมันหายไปเนาะก็มาเปิดซ้ำอีกทีแล้วกันซึ่งรูบี้มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ว่าก็ขอแบบว่ามีเท่าไหร่ก็เปิดเท่านั้นแล้วกันนะฮะ <laughs> เอามารับรูบี้ก่อนเพราะว่า อ่ามัน reset ลีกเรียบร้อยแล้วนะเออเดี๋ยวก็จะมารับรูบี้กัน แล้วก็ไปเปิดหาเกียร์กันเนาะ เออไม่รู้ว่าจะไหวไหมเนี่ยอือหือ อ่ะจบลีกโอ้เพชรสองนะ ได้รับมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบรูบี้โอเคอ่ะสำหรับอันนี้ก็มาแล้วด้วยเนาะสำหรับอ่า พี วี พี รอบวนเวียนนะครับผมโอเคก็ช่างมัน <laughs> ขอไปเปิดหาดีกว่าได้มาเป็นโอ้สองร้อยแล้วเหรอเอ มัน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 เดี๋ยว ร้านค้าอีเวนต์เดี๋ยว เอ่อสามร้อยอันนี้หนึ่งร้อย เอาไม่พอฮะ อ่ะผม อย่างน้อยก็มีพอแบบสองร้อยแล้วแหละอ่ะมาเปิดเลยแล้วกันไอดีหลัก <laughs> มาสองร้อยก็เปิดสองร้อยนี่แหละอ่ะมาลุ้นดูแล้วกันนะว่าผมจะได้ไหมฮะ เออให้กำลังใจผมหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อนๆโอ้โห หลักๆก็อยากได้โจมตีโดนแน่นอนนะ เอ๊ะตัวนี้มันดีหมดเลยเนาะพลังชีวิต หลบ skill ลดแร่ ไหวพริบอันนี้ดีนะอันนี้ก็ดีสร้อยคอสะท้ออ่า สร้อยคออันนี้ สร้อยคอจันทราโอเค มีด อ่า อันนี้ถุงมือก็อยากได้ เพราะว่ามันมี เจาะทักษะอ่ะช่างมัน <laughs> หาจบจีโดนได้นอนละกันให้ตายสิ อยากได้ก็มันก็คงจะออกง่ายอยู่หรอกเนาะใช่ไหม <laughs> ไม่ออกหรอกมั้งนี่อ่ะช่างมันไม่เป็นไร ต้องมั่นใจเข้าไว้ก่อนผมเปิดตู้นี้เลยละกันนะฮะเพิ่มโอกาสจริงหรือเปล่าไม่รู้แหละขอเปิดดูก่อนฮะ อืมสักชิ้นเถอะนะ มาฮะจัดมาฮึบอือหือ คือรอบที่แล้วผมเปิดไปนะที่ตอนไฟเสียไฟหายเนาะก็อ่ามันไม่ออกสักชิ้นเลยนะมันแบบออกแค่ อ่านี่แหละ <laughs> ห้าดาวหกดาวโอ้รู้สึกจะทรงเหมือนเดิมใช่ไหมปึ๊บ ไป แล้วก็เป็นเกียร์ฟรีเนาะหกดาวอ่ะเรียบร้อย ไม่ออก <laughs> โอ้ยน่าเศร้า โอ้ยไม่ออกเลยอ่ะอยากได้อยู่นะเกียร์จันทราหรือว่าผมจะเก็บรูบี้แล้วไปเปิดรอบจันทราดีวะสำหรับ ไอ ดี สี่ <laughs> รอบจันทราปีหน้าไปเลย อืม ก็น่าสนใจนะ เออ เพราะว่าผมยังไม่เคยทำ อ่า คลิปที่แบบว่าเปิด ด้วยแบบรูบี้แบบเยอะๆนะครับผมสำหรับรอบจันทราผมมีแค่เปิดเยอะๆเนี่ย น่าจะเป็น รอบเดียวก็คือ ตอนคริสต์มาสเนาะ อืม แล้วก็เป็นอาจจะเป็นช่วง collabo ด้วยเนาะจำไม่ได้ว่า ผมน่าจะเปิด สามพัน หรือ สี่พัน นี่แหละ เคยเปิดอยู่ แต่ไม่ใช่แบบการันตี เจ็ดพัน นะ เคยเปิดเยอะๆอยู่สำหรับ ไอ ดี เอ้ยสำหรับ collabo นะครับผมรอบ collabo เนาะ เออ นะครับผม ส่วนเปิด เกียร์ปีใหม่ไม่มีนะ ใช่ ใช่ผมไม่มี <laughs> มีแค่อันนี้จริงๆนะครับผมนะ อ่ะไม่เป็นไร ก็คิดดูอีกทีแล้วกันนะสำหรับ การที่จะเปิดหาเกียร์นะครับผม เดี๋ยว ต้องคิดดูดีๆอีกทีนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สี่ นะฮะ แต่ว่าผมก็คิดไว้แหละกะว่าแบบ อ่า แบบตั้งหลักไว้ก่อนก็คือเป็นรอบของ collabo เนาะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็เป็นอัปเกรดธาตุอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ธาตุไฟ ธาตุไม้ ธาตุ นี่แหละครับผม ธาตุแสง ธาตุมืดอะไรเงี้ย เออ มันมาทุกธาตุแล้วเนาะนะครับผม ตอนเนี้ยนะครับผม เกียร์ อ่า รอบ collabo นะครับผมนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกันนะครับผม พูดมากเกินพอแล้ว <laughs> โอเค ลุยต่อ ไอ ดี สอง นะครับผมนะ อ่ะ แล้วก็ขออัปเดตด้วยละกันนะฮะ อ่ะ โอเค ผมได้ทำการปั้นมาเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับบราวแครอท <laughs> หรือบราวหัวไชเท้า หรือบราวโสงโศกอะไรก็ว่าไปนะครับผมนะ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นร่าง hyper max นะครับผม แล้วเกียร์ก็ใส่ประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ไป ไอโดเอาไอ้นี่มาใส่นะครับผม ผมกะว่ายังจะไม่ขอโดมาใช้ละกันนะครับผม ขอแบบลองใส่แบบเกียร์ธรรมดาดูว่ามันโอเคไหมนะครับผมนะ เออ แล้วผมก็ลองเล่นดูแล้วแหละ ก็พอได้ใช้ได้อยู่ โอเคอยู่นะครับผม แต่ถ้าอยากให้โหดตึงๆมากๆจริงก็ ต้องใส่เกียร์ถึกๆอะไรประมาณนี้แหละครับผมนะ ก็เนี่ยอาจจะโดมาทั้งชุดของตัวของบราวช้างก็ได้เนี่ย <laughs> ไอดีที่สองของเรานะฮะ อ่ะ ก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ผมใช้แทนตัว เอ่อ ตัวของโทวะเนาะ ที่มันโดดข้าม ส่วนอันนี้ก็เหมือนแทนกันได้นะ มัน มันโยนเพื่อนไปข้างหน้าจริงๆ เออ ผมลองเล่นดูแล้ว เอ้ย เป็น skill ที่โคตรแปลก <laughs> แตกต่างเหลือเกิน มันโยนไปแบบ อื้อหือ สุดยอดมาก แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบผมมีสายพลังเยอะๆเนี่ย มันก็จะโยนพวกสายพลังไปก่อนเนาะ อืม แบบพวกยืนอยู่กลุ่มหน้าอะไรเงี้ย อยู่ด้วยกันกับมันเนี่ย มันจะโยนพวกเนี้ยไปก่อนนะครับผม ไม่ได้โยนพวกตัวหลังไปนะ เออ ถือว่าก็ดีนะครับผม ถ้ามันโยนแบบรวบแบบพวกตัวหลังไปด้วยเนี่ย <laughs> สุ่มติดตัวหลังไปด้วยเนี่ยไม่ไม่ไหวนะ <laughs> เหมือนเหมือนโยนเพื่อนไปตายกันแบบนี้ก็ไม่เอานะฮะ <laughs> โอเค ก็สรุปมันก็เล่นดีจริงๆ ใช้งานดีจริง อันเดี๋ยวผมมา ลองเล่น อ่า ลองเล่นดูคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับ ไอ ดี เนี่ยมันจะช่วยทีมผมได้ขนาดไหนแล้วกันนะผม สำหรับ ไอ ดี ที่สองเนาะ อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวรับรูบี้กันนะครับผม ไม่สิ เอ่อ ผมรับตรง อันนี้แล้ว อันนี้แล้วไปแล้ว อ่า อันนี้ไปแล้วเนาะ พี ยู พี นะครับผม รูบี้เนี่ย เดี๋ยวมาแลกตรงนี้ต่อนั่นนะครับผม ก็จะ มาเปิดหาเกียร์จันทรานะครับ ขอแลกตัวนี้ก่อน โอเค อ่า โอเค ได้มาแค่หนึ่งร้อยเหรอเนี่ย <laughs> ว่ามัน มัน มันเหมือนมันให้แลกเยอะเนาะ แล้วก็เหรียญไอตา แครอทกับอะไรเนี่ย ผักฉลองสิบเอ็ดปี เอ้ย สิบ สิบเอ็ดจุด ห้าปีเนี่ย มันให้ค่อนข้างที่จะไม่เยอะหรือเปล่าวะ หรือว่าเยอะอยู่ <laughs> อืม มันก็เลยแบบ ออกมาได้ทีละห้าสิบชิ้นนะ สองวันก็หนึ่งร้อย โอ้ก็ ก็ถือว่ามันเยอะอยู่แหละ แต่ว่าไม่ต้องใช้เวลาในการเก็บสะสมเนาะ อืม แต่ก็ช่างมัน อ่ะ ผมก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆแลก ไปก็ได้ แล้วก็มาเปิดหาแล้วกัน อันนี้ก็นี่แหละ ค่อยๆ แลกมาแล้วก็มาเปิดดูดิว่าผมจะ ได้หรือเปล่าเนาะ อ่า สำหรับเกียร์นะ ผมเปิดได้ครั้งเดียวก็ครั้งเดียวนี่แหละนะผมสำหรับ อ่า เปิดเกียร์รอบจันทรานะครับผม มา จัดไปฮะ ที่จริงก็เปิดไปแล้วแหละ เช่นกันเหมือนเดิมเนาะ มันเป็นคลิปไฟล์เสียนะผมสำหรับ <laughs> ไอดีที่สองก็เหมือนกันนะครับผมนะ แต่ว่าผมเปิดไปก็นี่แหละทรงเก่าๆเหมือนเดิมเลย หกดาว ห้าดาวนะครับผมไม่ออกเป็นเกียร์เจ็ดดาว แปดดาวเลยฮะ ก็หวังว่าจะ มาสุ่มรอบนี้อีก มันจะออกสักหน่อยสักชิ้นหน่อย ได้ไหม <laughs> ฮัลโหล ฮึบ โอ้ ดับเบิลหัวใจ <laughs> เรียบร้อย อุ้ย ผมรู้สึกแบบเซ็งเหลือเกินนะ มันออกจากแบบเนี้ย ผมรู้สึกท้อเหลือเกิน เปิดเกียร์ อย่างนี้ไม่ได้ครับผม เกียร์ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย แต่ ออกยากเหลือเกินนะฮะ <laughs> ถ้าไม่เติมเพิ่มเติมแบบเยอะๆจริงๆอะไรเงี้ย เปิดแบบถึงการันตีอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยว ไปเปิด ไอ ดี ถัดไปเลยก็แล้วกันนะ <laughs> เซ็งว่ะ <laughs> มาเปิดการต่อ ไอ ดี ที่สามนะครับผม อ่ะ มาดูดีกว่าว่าผม จะยังเกลือเหมือนเดิมไหม หรือว่าจะได้เลยทันทีนะครับผม <laughs> ชักจะเริ่มท้อแล้วสิ อ่ะ อันนี้ผมก็เปิดคนละช่วงเวลานะฮะ ก็ <coughs> เป็นวันที่สิบเอ็ดนะฮะ ไม่รู้ว่า อ่า ไอตอนต้นคลิปผมเปิดวันที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะตู้ไปแล้วแหละ แล้วก็เวลา อ่า ตอนแบบยังเที่ยงอยู่ โอเคเนาะ อ่า เที่ยงสี่สิบกว่านาที อ่ะ ไม่เป็นไร มาลองเปิดดูครับผม จะยังโชคดีหรือเปล่านะฮะ อ่ะ รู้สึกว่าตู้ อืม อ๋อ อ๋อ มีเหรอ เอ้ย เหลืออยู่ <laughs> ผมนึกว่าตู้เพิ่มโอกาสจะไม่มีนะ สรุปมีอยู่นะ ยังเหลืออยู่ มาเดี๋ยวไอดีสามเดี๋ยวเปิด อ่า เลยแล้วกันนะครับผม เปิดหาเกียร์นะ ตรงนี้ผมรับรูบี้หรือยัง น่าจะ น่าจะยังไม่รับนะ ใช่ไหม เดี๋ยวดิ หมุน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  อ่า เดี๋ยวขอหาก่อน ไอดีนี้อยากได้มากนะเกียร์เนี่ย เพราะว่าตัวก็เริ่มสวยแล้วแหละ ขาดอย่างเดียวคือ เกียร์ <laughs> โอ้โห นี่ผมยังไม่ได้เล่นเหรอเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนสักหน่อยนะ โอเค ขออนุญาตหมุนแป๊บนะฮะ ไม่ใช่หมุนสิ เล่น โอ้โห ยัง ยังได้ซ้ำอีก อือหือ มันเหลือ เออ เหลือต้องหลายช่องที่มันว่างๆอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย กิจกรรมอันเนี้ย จะสุ่มซ้ำไปถึงไหน อ่ะ ไปฮะ อ่ะ ไป ถ้าจะซ้ำขนาดนี้ก็พอละ <laughs> ค่อยไปเล่นหลังไมค์เอาแล้วกันนะฮะ มันเหลือเวลาแค่ อ่า สามวันใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแบบแบบ อ่า แบบแบบ โอเค ใช่จริงด้วย เดี๋ยวผมคงต้องเริ่มเล่นทุกไอดีแล้วแหละ เพราะว่ามันเหลือเวลาน้อยแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมไปเล่นแล้วกันนะครับผม เผื่อ เผื่อแบบว่าเพื่อนๆคนนึงเนี่ยจะเป็นเหมือนผมเนาะ เนี่ย ก็ อ่า ยังไม่เล่นนะครับผมนะ เออ หรือเล่นอยู่แหละ แต่ว่าเปิดไปแค่ไม่กี่ทีเองอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับกิจกรรม ห้าคูณห้า หรือบิงโกเนาะ ส่วน stage วิ่งผมก็ยังไม่ได้วิ่งเลย ต้องกลับไปวิ่งแล้วแหละ อ่ะ นะ เหลือเวลาแค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับผมนะ ก็จะจบรอบ stage วิ่งนะครับผมนะ ในเมื่อมัน อันนี้ก็เดี๋ยวเอา ruby จากตัวนี้แล้วกัน แลกเอาแล้วกันนะฮะ มันน่าจะเพียงพออยู่ อ่ะจริงด้วย เอ่อ ruby ผมแลกได้สองครั้งนะ อ่ะ อ่ะจริงด้วยสองครั้ง แต่ว่า อ่า ยังไงดี ถ้าแลกอีกมันก็เปิดไม่ได้อีกอยู่ดี มันก็เปิดได้แค่ครั้งเดียว เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้กันแล้วกันสะสม อ่ะ ดูดิว่าผมได้รูบี้มา อาจจะครบหนึ่งร้อยไหมนะครับผม ผมก็เอาตามตรงนั้น ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้มากดรับรูบี้สักเท่าไหร่เลยนะฮะ โอเค ไป กดรับทั้งหมดนะฮะ ขอรับ ขอรับรูบี้ก่อน รับรูบี้ก่อนค่อยไปเปิด ต้องหารูบี้หน่อย <laughs> พอดีไอตอนแรกๆเนี่ยผมก็มี อุ้ยสามร้อยเลยเหรอ โอ้เยอะนะ โอ้โห สมกับแบบว่าผมแบบไม่ค่อยได้แบบ ไม่ใช่ไม่ค่อยดี คือไม่ ไม่แบบว่าไม่ ไม่รับเลย <laughs> เออ ไม่รับตรงนี้เลยนะผม นานๆที่จะกดเข้ามารับห้าสิบ ไอ อ่า ห้ารูบี้ ไม่ก็สิบรูบี้ประมาณนี้ ไม่ใช่ห้าสิบรูบี้นะ เออ รับแค่สิบ ยี่สิบประมาณนี้ เออ นานๆที่จะมากดรับทั้งหมดแบบนี้นะครับผมนะ ก็ได้มาสามร้อย อ่ะ ถ้างั้นให้มันเป็นหกร้อยไปเลยนะ ผมจะไปแลกอีกรอบนึงให้มันแบบได้คุ้มๆค่าหน่อยละกันเนาะ ไปฮะ อ่า ถือว่า ไอ ดี นี้จะได้เปิดเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับผม เอามา ไปลุ้นดูเลยแล้วกันนะครับผม เพื่อนๆก็เอาใจช่วยหน่อยนะฮะ เออ มาดูดิว่าผมจะได้บ้างไหม อ๋อ ตู้นี้ก็จะไปแล้วนะ เออ ตู้ของบอส เดี๋ยวผมต้องไปไล่หาตัวกระชาให้มัน อ่า มีให้มันได้นะ น่าจะทัน stage วิ่งไหม เอ้ย ไม่ทันสิ เพราะว่ามันเวลาอันเดียวกันนี่หว่า stage วิ่งจบพอดี อันนี้ก็ตู้หายพอดี โอเคก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็รู้สึกเซ็งอยู่แหละที่มัน จะไปตอนที่แบบ stage วิ่งจบเนาะรับของรางวัลจากจาก stage วิ่งก็ ไม่ได้เปิดตู้บอสมืดแล้วผมต้องหา ตรงไหนอีกก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันถ้ามีก็เปิดถ้าไม่มีก็ไม่เปิดแล้วกัน <laughs> นะผมอยากได้มาก ไอ ดี สี่นะครับผมอืมสำหรับบอสมืดนะผมยังไม่ได้ เลยนะครับผมอ่ะมาผมเปิด ตู้เพิ่มโอกาสแล้วกันไม่รู้ว่าจะเพิ่มจริงไหมเนี่ย <laughs> โอเคถ้าไม่เปิดเอ่อถ้าไม่เพิ่มผมก็จะไปเปิดตู้ธรรมดาเนาะอ่ะมาเปิดสัก สองรอบแล้วกันไม่ก็รอบเดียวเนาะ จะมีออกสักชิ้นไหมนะครับผมจันทรา ผมเปิดเวลานำโชคของผมนะฮึบ ขอนำโชคหน่อยละกันนะ เกียร์เนี่ยก็ จะโชคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นยากนะ ส่วนใหญ่จะโชคเป็นห้าดาว โอ้โห โอ้ย มันเพิ่มจริงไหมเนี่ย <laughs> ดูสิโอ้โหอ่ะผม ไม่เปิดตู้เพิ่มแล้วกัน มาเปิดตู้นี้เลยแล้วกันมาเผื่อมันโชคดีได้หกดาวไม่ก็เจ็ดดาวนะเออ <laughs> มันเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้แหละอ่ะมาเปิดดูแล้วกันเผื่อมันลุ้นได้หรือเปล่าหรือเหมือนเดิม เกียร์กบก็ได้นะ สักชิ้นหน่อย แปดดาวเจ็ดดาว เออ <laughs> โอ้โหเวลานำโชคผมมันมันไม่ช่วยเลยว่ะถ้าเปิดเกียร์เนี่ยก็ตามที่ผมพูดไปเนาะว่า มันเปิดเกียร์เนี่ยมันโอกาสน้อยมากครับผมที่จะโชคดีมีชัยแบบเปิดได้ <laughs> เออ มันต้องแบบถูกช่วงถูกเวลา ที่ทุกคนเปิดบ่อยเปิดเยอะแล้วก็ได้ส่วนผมก็เกลือไปจริงด้วยเรียบร้อยฮะก็ เศร้า <laughs> เซ็ง อ่ะในเมื่อมันไม่ออกไม่ได้ผมก็ต้อง พอแล้วแหละ <laughs> เออผมว่ามันไม่มันไม่น่าจะออกแล้วแหละผมจะเก็บดองไว้ยาวไปรอเปิด โคโลโบเดือนหน้าดีกว่าเนาะเออสำหรับ ไอ ดี ที่สามนะผมส่วน ไอ ดี อื่นจะอะไรยังไงก็อ่ะค่อยคิดดูอีกทีแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวไปเปิดดีถัดไปเลยกันละกันเนาะ โอเคมาลุยต่อ ไอ ดี ที่ห้าเนาะ อ่า ผมก็จะ ลุ้นเกียร์ได้เหมือนเดิมไหมเนี่ย <laughs> น่าจะได้เหมือนเดิมเนาะก็คือเกลือไม่ใช่เกียร์ <laughs> เกียร์ไม่ออกฮะ แปดดาวเจ็ดดาวไม่ออกเลยโอ้ยรู้สึกท้อว่ะ อ่ะอย่าเพิ่งท้อมาเดี๋ยวเราลุย ลุยแบบหน้าด้านๆหน้าด้านนี้ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนจะหน้าด้านไม่ค่อยได้เลยผมรู้สึกไม่ไหว <laughs> มันเกลือเหลือเกินเปิดเกียร์แต่ละครั้งนะฮะ มันต้องแบบถึงการันตีจริงๆอ่ะผมถึงแบบว่ารู้สึกแบบมันคุ้มค่าที่แบบเก็บไว้แล้วก็มาเปิด ในส่วนของรอบนั้นๆอะไรประมาณนี้เนาะอืมอ่ะเดี๋ยวรับรูบี้ก่อนแล้วกันอันนี้ผมยังไม่ได้รับเนาะ โอเค อ่าแล้วก็ รูบี้ อ่ะแลกเอาแล้วกันน่าจะมีเพียงพอเอ้า อ๋อ เป็นสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม อันนี้ผมมีโอเค แลกได้สองรอบพอดีมา ผมขอเปิดเยอะๆหน่อย <laughs> อยากเปิดเยอะๆ แน่นอนเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ อ่า เปิดตั้งแต่ ไอ ดี หลักจนถึง ไอ ดี ที่ห้าเนาะ ผมเนี่ย เปิดไปแล้วไฟล์ อ่า คลิปวิดีโอมันหายเนาะ มันเสียเนาะ ก็พูดไปแล้วเนาะ โอเค หายไม่หายก็มาเปิดใหม่ก็ได้ เผื่อแบบมันเปิดได้นะ <laughs> เออ เปิดตอนที่มัน อ่า คลิปเสียคลิปหายมันก็ อ่า ไม่ออกสักชิ้นเลยนะผม อืม ก็หวังว่าจะมาลองแบบออกหน่อยแล้วกัน <laughs> ออกไหมเนี่ย ผมรู้สึกผมท้อจริงนะเนี่ย ให้ตายสิ เปิดมาขนาดนี้ยังไม่เห็นสัก สักชิ้นเลยอะ หกดาวเอ่ย เจ็ดดาวเอ่ย ไม่ออกเลย อ่ะ ลองดูดิ แบบมือนั่นไปเร็วๆ ปึ๊บ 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 เกลือนะฮะ <laughs> โอ้ย โน่ สักชิ้นบ่มีเลย เออ <laughs> เรียบร้อย <laughs> อ่ะ มา ลองตู้ไม่เพิ่มนะฮะ ตู้เพิ่มเหมือนไม่เพิ่มอ่ะ เออ เหมือนมันเอาออกอ่ะ ไม่รู้อ่ะ โอ้ย เหมือนเอาออกจริงๆนะครับผม มันจะไหวไหมเนี่ย อ่ะ ข้ามดูอีกสักทีดิ เราไม่เข็ด ลองกดดู กดไป โอเค เวลาดวงผมมันไม่ใช่ว่ะ <laughs> เอ้ย เกียร์เนี่ยมัน มันช่างไม่ได้เหลือเกินนะฮะ อ่ะผมลองเปิดนี่ดูดิ เล่นเล่นดู อ่า นี่ เปิดบอสมืดแล้วกัน เปิดเล่นๆดูปุ๊บ โอ้โห บ่นเยอะให้ไปแดงเฉยเลย <laughs> โอ้โห โอ้พระเจ้าช่วย อ่ะ ในเมื่อมันไม่ออกเนาะ ก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ผมก็ <sighs> ต้องเก็บลูกบี้สู้ต่อไปนะครับผม เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งท้อแล้วกัน หรือว่าท้อดีวะ ไม่ <laughs> ตัวผมผมยังท้อเลยให้ตายสิ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ ผมก็จะสู้ต่อไปเหมือนเดิมเนาะ เออ นะครับผม มันต้องมีสักรอบนึงแหละที่เราแบบ อ่า ฟุกเปิดได้แบบง่ายๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสองชิ้น สามชิ้นนะครับผมนะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์เจ็ดดาว แปดดาวเอยอะไรประมาณนี้เนาะ ผมพูดให้กำลังใจ <laughs> ตนเองไปเลย โอเค ก็เพื่อนๆได้แหละเนาะ เออ นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิด ไอ ดี สุดท้ายแล้วกันนะครับผมนะ มาเกลือกันต่อ ไอ ดี ที่หก ไอ ดี สุดท้ายฮะ โอ้โห ใช้คำว่าเกลือเลย <laughs> เพราะว่ามันยังไม่เห็นออกเลย เฮ้ย โถ่เอ้ย อ่ะ เดี๋ยวรับรูบี้ก่อน ตัวนี้ผม อ่า รับหรือยังไหนดูดิ น่าจะยังเล่นไม่ครบมั้ง หรือว่าครบแล้ว อ่า ผมขอดูก่อนดูก่อน จำไม่ได้ฮะ อ่ะ หมุน หมุนอีกแล้ว อ่ะ นาน อ่ะ มาแล้ว โอเค รับไปเลย แล้วก็ขอแลกด้วยเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหกร้อย เอาเจ็ดร้อยเหรอ ก็ขอให้มันเป็นแปดร้อยแล้วกัน อันแรกสักรอบหนึ่งเนาะ โอเค สำหรับรูบี้นะครับผม ไป โอเคต่อไปก็ มาฮะ อ่ะ ให้กำลังใจผมหน่อยเพื่อนๆ โอ้กดไลค์หน่อย <laughs> ไอดีสุดท้ายแล้วยังไม่เห็นวี่แววเกียร์สักชิ้นเลยครับผม ในส่วนของเกียร์เซตจันทานะฮะ อ่ะ ไป ชิ้นใหม่จะออกสักชิ้นไหม power ผมก็มีนะไอดีเนี้ย ขอถุงมือ โอ้เสื้อแขนยาว ถุงมือ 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 โอเค ผมเกลือแล้ว ดูดิ ผมเปิดรัวๆผม ไม่ออกเลยสักชิ้น <laughs> น้ำตาจะไหล โอ้โห โอ้ไม่นะ โอ้โห เหลือหกร้อยบี้ เฮ้ย <laughs> ยังไงดี อ่ะ ลองเปิดเพิ่มโอกาสสักรอบนึงก็ได้ไปฮะ แล้วผมขอไม่กดข้ามก็แล้วกัน ขอลุ้น อ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน มา จัดไปฮะ ฮึบ มีรูบี้ได้น้อยก็ขอลุ้นแบบนี้เยอะๆหน่อย ปึ๊บ สักที โอ้ยห้าดาวรัวๆเลยฮะ โอ้โห เกียร์กบก็ได้นะ ยังรู้สึกดีใจโอ้โห <laughs> มันไม่ออกเลยอ่ะ อ่ะ ผมขอไม่เพิ่มแล้วกัน มา จัดไปฮะ ไป ไม่ต้องกดยุ่งยากอะไรครับผม ยกเลิกไม่ต้องกด กดไปเลยแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งฮะ อ่ะ แล้วก็ไม่กดข้ามแล้วกัน เออ มา ขอค่อยๆลุ้น ค่อยลุ้นไป อ่ะ เจ็ดดาวหน่อยก็ได้นะ จันทรา <laughs> รอบนี้ผมมือไม่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้เรียบร้อย อ่ะ ผม จะไปเปิดเกียร์ดีไหมเนี่ย <laughs> ผมเปิดทุกรอบแล้วรู้สึกรู้สึกแบบมันไม่ได้ มันไม่ มัน มันไม่ไหว มันเกลือเหลือเกิน ผมอยากจะเก็บแม่งทุกไอดีเลย <laughs> ไม่อยากจะใช้รูบี้เปิดหาอันนั้นนี่นู่นเลย เออ อยากจะให้มันครบแบบการันตีสักรอบนึง แล้วก็ค่อยเปิดจังเลย ผมแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ดูสิ ออกแต่หกดาวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ห้าดาว เออ แปดดาวไม่ออกเลยนะ จันทราสักชิ้นก็ไม่ได้นะ ขนาดเปิดแบบเพิ่มกับไม่เพิ่ม ก็ไม่ออก เศร้า เศร้าเหลือเกินนะฮะ อ่ะ ไอดีนี้ผมได้บอสมือหรือยังน่าจะยังเนาะ อ่ะ ไม่มีจริงด้วย ผมเมื่อกี้ก็เห็นตัวแค่เจ็ด ใบเองก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อย ค่อยเปิด ค่อยแลกแล้วกัน อืม ก็เปิดแค่ เกียร์อย่างเดียวก็พอแล้ว เศร้า <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำใจไว้ <laughs> โอเค เสือใจลึกๆอืม แล้วก็ คิดแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะได้ใจสดชื่นขึ้นนะครับผมนะ เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ มันต้องมีสักรอบหนึ่งต้องเปิดได้คำเดิมเช่นเดิม <laughs> คำเดิมเช่นเดิมเลยให้ตายสินะ มันก็ต้องสู้ต่อไปแล้วเนาะ ทำไงได้ฮะ อ่า มันไม่ออกมันไม่ไหวจริงก็คือไม่ไหวนะฮะ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เนาะนะครับผม ถ้าอยากจะได้จริงๆมันก็ต้องจัดหนักจัดเต็มเติมเพิ่มฮะ เออ แต่ผมขอผ่านแล้วกันนะครับผม ผมเติม เอ่อ มีแค่เติมก็คือ ไอ ดี ไอ ดี หลัก ไอ ดี เดียวเนาะ แต่ว่าหลังๆมาผมก็ อ่า ไม่ได้เติมแล้วนะ เออ ปกติเนี่ย ไม่ใช่ปกติสิ อ่า มันจะมีบางรอบมั้ง เออ ผมเปิด ไอ ผมเติมต่อเนื่องนะครับผมนะ อ่า สองเดือนติดต่อกันก็คือเติมเอา เอาแบบว่าไอ อะไรนะ ไอการ์ดเรนเจอร์พิเศษเฉยๆนะฮะ สองเดือนติด นอกนั้น อ่า เดือนถัดมาเลยผมก็ อ่า ไม่ได้เติมเลยเนาะ นะครับผม สำหรับ สำหรับ ไอ ดี หลักเนาะ เออ นอกนั้นก็ไม่ได้เติมเลยนะครับผมนะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> ไม่ได้ผมก็คงต้องเก็บรูบี้รูบี้ไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนๆก็เหมือนกันนะ อ่ะ อดทนหน่อยละกันนะผม ถ้าเป็นลักษณะเหมือนผมนะ อย่างน้อยก็ อ่า คุณไม่ได้เกลือคนเดียวหรอก อย่างน้อยผมก็ ผมก็เกลือด้วยนะ แต่ว่าตัวผมก็พอมีเปิดได้บ้างอยู่นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ อ่า อะไรนะ ตัว ตัว ตัวใหม่ของรอบเนี้ย ไอ้บราวน์หัวไชเท้าเนาะ เออ ผมก็เปิดได้ เอ่อ อยู่นะครับผมเนาะ ผมก็ปั้นมาเล่นใช้ดูแล้วแหละ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็น่าจะได้ด้วยเนาะ ถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหม ไอ ดี หก ผมยังไม่ได้ปั้นมาเล่นเลย เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ผมได้ อ่า บอส บอสผู้กำกับนะ แล้วก็ อ่า ดู โอ้โห ผมได้อยู่ ผมได้ โอเค นี่นะ เออ ผมก็จะ ปั้นมาลองใช้ดูอยู่นะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันเป็นตะปั้นบอก็น่าจะปั้นอยู่ได้นะ โอเคเนาะ ค่อยคิดดูอีกทีว่าจะเอาตัวไหนออกนะ เดี๋ยวรอวันศุกร์ก็แล้วกัน ผมจะได้ อ่า อัพ อี เอ็กซ์ พี ในส่วนการอัปเกรดคูณสองของ Ranger เนาะ อืม เดี๋ยวรอปั้นแล้วกัน <laughs> ไอ้วันศุกร์รอบที่แล้วอ่ะ เออ ศุกร์เสาร์อาทิตย์น่ะ อืม ผมมัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่ กำลังเตรียม stream หรือหาวิธีแก้อะไรต่างๆอยู่ มันมีปัญหานิดหน่อยอ่ะ เออ หน่อยไม่หน่อยไม่รู้แหละ คือ <laughs> กว่าจะหาวิธีแก้เจอได้เนาะ เออ อ่า หลังๆมาเนี่ย ผมก็จะมีการ stream บ้างแล้วเนาะ ก็ ก็ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาแวะเวียนกันมาพูดคุยกันได้เนาะ เออ นะครับผมมาคุยเป็นเพื่อนผมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ ผมก็บางช่วงก็เหงาๆนะฮะ อาจจะ stream ตอนค่ำตอนกลางเว็นอะไรก็ว่าไปนะ อาจจะมาแบบ วัน อ่า ช่วงไหนเวลาไหนก็ ไม่รู้แหละ ไม่ได้บอกล่วงหน้าแน่นอนนะ เจอตอนไหนก็เจอตอนนั้นเนาะสำหรับการ stream นะครับผมนะเพราะว่าผมก็อยากจะหันมาลองทำอันนี้ดูบ้างแล้วแหละนะครับผมนะโอเคก็ฝากด้วยหน่อยฝากด้วยหน่อยแล้วกันเนาะสำหรับ เรื่องของ stream นะอาจจะเอาทำอันไหนเกมไหนก็ไม่รู้นะครับผมนะโอกาสแบบอยากเล่นเกมไหนก็เล่นเกมนั้นแหละนะฮะเนาะก็มีแค่ไม่กี่เกมหรอก LINE Rangers เอยอ่า Genshin Impact เอยแล้วก็เกมใน Steam เนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเนาะก็หวังว่าจะมานะเออมาแจมกันได้นะครับผม <laughs> เหงาไม่ใช่เลยหรอก โอเครบกวนด้วยนะครับผมอ่ะถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆก็พบกันแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมอ่าสวัสดีครับเกลือนะฮะรอบนี้ <laughs> น่าเศร้าแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม bye bye ครับ